สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แวะมาที่คลังสินค้าของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยแหละ มาดูดอกไม้ที่หน้าสำนักงานดูสิสวยไหม ว้าว ดอกเข็มนะคะทุกคน สีส้มสวยมาก และยังมีสีเหลืองด้วยนะคะ มีสีเหลืองอีกช่อหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่หน้าห้างของเราเนาะ ก็จะมีดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ แล้วแต่ฤดูกาลเนาะ จะมีดอกไม้สวยมาก นี่เรากำลังจะขึ้นไปที่คลังสินค้าแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมในห้างของเรานะคะ ห้างนี้ดีมากเห็นไหม บริการดีมาก มีรปภ.รอคอยดูแลด้วย สอบถามได้นะคะ รปภ.ดูแลตลอดเวลา นี่คือโซนด้านล่างของเรานะคะ จะเป็นห้องโถงใหญ่มากค่ะทุกคน แล้วก็จะมีโต๊ะไว้รับรองสำหรับ VIP ที่เข้ามาช็อปสินค้านะคะ มีมุมสวยๆ ถ่ายรูปเซลฟี่เยอะมากเลยค่ะทุกคน สามารถเข้ามาช็อปสินค้าได้ในเวลาทำการนะคะทุกคน ห้างนี้เปิดเวลา 9 โมงปิดทุ่มครึ่งค่ะ แล้วฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนช็อปสินค้านะคะ สามารถหิ้วตะกร้าช็อปสินค้าเองเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่เนาะ และส่วนนี้จะเป็นที่สักการะบูชา